ฮุกซ้ายก็ซึมไปเลยซึมไปเลย โอ้ยซึมไปเลยมันไกลแต่ซึมก็ซึมไปปล่อยหลวงดีกว่า คราวนี้มันงั้นหมายว่าของทุกอย่างนี่มันจะต้องรักษาไว้ถึงประเพณีวัฒนธรรมคราวนี้กางเกงนี่นุ่งเมื่อไรนุ่งเมื่อไรเราถามคำตอบ 2484 ถึง 88 สมัยสงครามโลกครั้งนี้กางเกงตกถอด แต่ผ้าถุงเรานุ่งกันมาตั้งแต่พ่อของพ่อของพ่อของพ่อคนแรก คนแรกเลย มันก็เงินมันก็เงินใช่ไหม คราวนี้ทำไมถึงควรนุ่งผ้าถุงทำไมควรนุ่งผ้าถุงมันมีสารพัดประโยชน์ท่านอาจารย์ครับสารพัดประโยชน์ครับ หนึ่งนั่งสนุกลุกสะดวกใช่ไหมเรื่อง นั่งสนุกลุกสะดวกเรื่องมันไม่อึดอัดมันไม่เถียวขับมันไม่เถียวนั่นอยู่ คราวนี้เราการแต่งตัวในลักษณะภูมิประเทศเป็นตัวที่ชี้บ่งให้มนุษย์แต่งตัวอาชีพลักษณะภูมิประเทศเป็นผู้ที่บ่ง บ้านเราฝนตกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองข้ามบึงข้ามบางเดินทางระหว่างผ้าถุงกับกางเกงคำตอบนี้ใครก็ตอบได้ว่าอะไรสะดวกกว่าใคร ว่าไว้แต่มันดีเจียมวยมึงอ่ะปูได้จอบไปตา เดี๋ยวก่อนตาหยอกแป๊ดกระตังกลุ่มนี่หนูดิ ในปันปรือว่าสะดวก นุ่งผ้าถุงนี่ใช่ไหมสมมติว่าเราจะข้ามหนองคลองบึงหรือว่าห้วยบางขึ้นมาวันนี้น้ำมันขึ้นมาเทียมหน้าแข้งผ้าถุงขึ้นอยู่หัวเข่าเสียแล้ว น้ำขึ้นมาเทียมหัวเข่าผ้าถุงขึ้นอยู่กลางขาเสียแล้ว น้ำขึ้นมากลางขาในชั่วพริบตาเดียวผ้าถุงขึ้นอยู่พุงเสียแล้ว กางเกงทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าหรือเปล่า เราเลยน้ำขึ้นแต่พุงผ้าถุงมาอยู่คอน้ำตามคอผ้าถุงจูหลอไปเสร็จแล้วข้ามวนเลยข้ามวนเลย นั่นประโยชน์ของการที่เราจะทำมาหากินเราลงไปทงเบ็ดเราลงไปดักกัดเราลงไปวางตาข่ายดักปลานี่น้ำเทียมในผ้าถุงไปได้สะดวกเปรีย คราวนี้ในด้านการที่เราก็เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือครอบครัวในทางเศรษฐกิจ เช่นอะไรโอ้ ผ้าถุงนุ่งไปในไร่ในนานี่เกิดพบปูปลาหอยหรือหยอดผักหยอดไม้ใส่พอกมาสบายเลย สบายเลยฮะกางเกงมีสิทธิ์หรือเปล่าหรือเปล่า มันสิทธิ์ถึงกางเกงที่ใส่ไปมันที่ไม่มีสิทธิ์เลย ฮะคราวนี้ลองคิดแล้วว่าผ้าถุงเอื้อมหน่วยหน้าหนาวอย่างไกลกันมาแล้วเราคนชาวบ้านนอกคอกนะผ้าห่มเรามีไม่เพียงพอทางราชการแจกไม่เพียงพอผ้าถุงผืนเดียวเอื้อมหน่วยให้ลูกสามเมียหนึ่งก็อยู่ในถุงเดียวกันสบายเลย สบายเลย โอ้โหรับไม่ไหวแล้วใช่ไหมโดเรเอาด้า นอกจากนั้นผ้าถุงยังให้อำนวยในชีวิตครอบครัว ให้แล้ว ให้เลย ให้เลย ให้เรือ เราไปทำไร่ทำนา ตัดยงตัดยางนะ ชีวิตของเราการประกอบอาชีพในทางการเกษตร พาลูกติดไปด้วยมันง่วงนอน เด็กอะเวลาของการพักผ่อนมันต้องนอน ผูกเปลได้เลย ผูกเปลได้เลย เฉียงสี่มุมผูกผ้าถุงนะ นอนลูกเออ นอนในสบาย นอนในผ้าถุงจะไม่สะดุ้ง จะไม่สะเทือน เวลูกเออ นี่นะเพราะเว วายสบายลูกเออ มันนอนบนเรือน ถ้านอนบนกางเกงไม่ต้องเวง คอหักตายเลย ชัดเลย ชัดที่สุดเลย ชัดที่สุดเลย มึงเคยฟังเพลงผ้าถุงไหมครับ เพลงไอ้ไรวะ เพลงผ้าถุง ไหนเพลงผ้าถุงหรือ อ๋อ ของทุกอย่างมันมีเพลงทั้งเพแหละ มึงแลว่าในสถาบันแต่ละสถาบันก็มีเพลงเพื่อความกลมเกลียวสามัคคี น้องกับพี่พบเขาได้รู้ว่า โอ้ นี่นะเป็นลูกของสถาบันนั้น อันนี้มึงลองคิดแลว่านักกีฬาผู้ได้เหรียญทองของประเทศไหน กีฬาไหนเขาจะต้องเปิดเพลงชาตินั้น แม่นายทองแกเข้าใจพูด อันยังโยเกียร์หนึ่งเลย ป้า ป้า ตอนนี้ยกตัวอย่างว่าน้ำนมแม่นี่มันต้องมีเตือนให้ลูกรู้ถึงค่าน้ำนม ใช่ลูก เขาเรียกว่าเป็นการเตือน เป็นการสะกิด ครับ ให้เรียกว่าจังใด มึงร้องเพลงค่าน้ำนมไหม โอ้ย สบายมาก มึงร้องเพลงค่าน้ำนมให้แกมึงฟังที อย่าทำนมหกนะจ๊ะ เสียดาย เพราะมันเป็นนมควาย อ่ะ ไม่ต้องแล้ว เขาพูดถึงเพลงค่าน้ำนม แต่ปัจจุบันนั้นจริงไอ้ลูก มนุษย์เรานี่ใช้นมโคนมควายกัน <laughs> ไม่ใช่นมมันแล้วน้องเมีย ขอโทษแม่ผัว นี่เพลงค่าไอ้ไรของมึง เพลงผ้าถุง ใครแต่งแต่งเอง ใครร้องร้องเอง ใครฟังฟังเอง ไม่ปันเพลงผ้าถุง ขอโทษอาจารย์ครับนะ เพื่อประกอบให้มันเนียนว่าผมนะชนะโดยเข้าราช เอาเลยลูกจ้าน เพียงแต่อีกฟังมีเหตุผลอะไรก็พูดกันให้จบ มนุษย์เราถ้าปัญหาคาราคาซังการพัฒนามันไม่เกิด เราได้สรุปกันเจอวันนี้ ครับ ผ้าถุง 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 ใครนุ่งบายอกบายใจ น้ำขึ้นมาหน้าแข้ง ผ้าถุงอยู่กลางขาก็ได้ น้ำตามขึ้นมาถึงกลางขา เอาละว่าผ้าถุงอยู่พุงก็สบาย น้ำตามขึ้นมาถึงที่พุง ผ้าถุงขึ้นมาอยู่ลำคอ น้ำตามขึ้นมาถึงลำคอ ผ้าถุงจูล้อและข้ามหัวสบาย ขึ้นรถลงเรือ ไปเหนือล่องใต้ หน้ามืดตาลาย ใช้ด้วยเปาบุ้นจิ้น อ่ะ คนเรื่อง ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เพื่อให้สบายใจด้วยผ้าถุง ไม่ใช่เปาบุ้นจิ้น นั่นแหละผ้าถุง ถ้าไม่ซักด้วยเปาบุ้นจิ้นนะ เอาขึ้นทางศีรษะนะมันเหม็น โอ้ ถูก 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 นี่คือเหตุผลที่เด่นชัดครับอาจารย์ครับ เอาคือในห้องนั้นแกมุ่งถึงความสะดวกสบายในการปฏิบัติหน้าที่กันนี่เธอลูกนายแก้ว คนเรานี่ลูกเอ้ย เหตุผลนี่มันเป็นสิ่งสำคัญ ไหนลองให้เหตุผลกันแลที ไหนลองแลที <laughs> ตอนนี้ก็แปลได้ดีวะ ค่ะ มันต้องพูดกันสักนิดนั่นแหละ อาจารย์ครับ คือความจริงผมไม่ใช่จะมาพูดให้เสียเวลา แต่ไอ้ทองนั้นมันเป็นคนที่เสียนิสัยอยู่อย่าง เสียพรือลูก แพ้แล้วมันไม่ยอมแพ้ ไอ้ทอง แล้วถือว่าตนเองเป็นใหญ่ พูดแล้วเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง อันแรกมานี่ อีมาที่แม่โจ้นี่ แต่ว่านักศึกษาของแม่โจ้ไม่ตบมือไว้แต่เช้า ตายแล้วไอ้ทอง ไซอะลูก ก็ชวนผมเข้าไปนั่งในร้าน ทองว่าไหนๆ ก็เรามาเมืองเชียงใหม่แล้ว กินเครื่องดื่มให้ชื่นใจ พราหมณ์เข้าไปถึงสั่งราวอัพสองป๋อง ไอ้ไรลูกราวอัพ อันแต่ว่านักศึกษาไม่ฉวยมือติด ไอ้ทองมึงวัดโรว่าเอาราวอัพสองป๋อง แล้วก็กินอยู่ป๋องหนึ่ง 10 บาท ไอ้นู่นมันเซเว่นอัพแหละเพื่อน แต่ก็กินอันเซเว่นอัพ เครื่องดื่ม กินแล้วซู่ซ่า ไอ้ราวอัพนี่มันยาปราบหญ้าคา กินก็แล้วตาย หญ้าคาก็ตาย ไม่รู้เลยกูเห็นนับอัพ หานะ หานะ อันนี้ทองนี่มันเสียนิสัยอย่างหนึ่ง ถ้าพอแพ้แล้วมันขี้ด่าแม่นั่นในเรื่องมัน โอ้ ด่ากันไม่ได้เลยลูก เราเอาเหตุเอาผล นั่นแหละกันนี่พูดกันสักทีวันนี้นะทองนะ เอาละ ไม่ใช่เอาแพ้นะ แต่พูดให้อาจารย์ฟังกัน เอาเลยลูก พูดอาจารย์นี่ฟัง เมื่อตะกี้คุณทองบอกผมว่าการนุ่งผ้าถุงนั่นคือการรักษาไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรม ถูกไหมครับ แน่นอนเลย เรื่องนี้แน่นอนเลย คุณจะคัดค้านพรือก็ไม่ขึ้น ใช่ และผมไม่ค้าน แต่ผมใคร่จะถามคุณทอง ว่าคำว่าประเพณีและวัฒนธรรมมันแปลว่าอะไร ผมอยากทราบความหมายข้อนี้ ว่าที่คุณว่าประเพณีและวัฒนธรรมมันคืออะไร เดี๋ยวมันไปลงมันราวอัพเหล่าได้มั้ง ฮะ ไอ้ไรคือประเพณี ไอ้ไรคือวัฒนธรรม ถ้าพูดลูก พูดในนายแก้วเข้าใจ พูดไปแล้วที ว่าประเพณีวัฒนธรรมคืออะไร กูไม่ยุ่งเรื่องเพื่อน เรื่องเพื่อนพรือ ฮะ ถ้าเรื่องเพื่อนพรือพูดอยู่เดียว ไม่ใช่มันรู้ว่าประเพณีวัฒนธรรมคืออะไรแบบนี้ แต่ได้ยินนักศึกษาพูด ได้ยินคนก็พูด มันพูดด้วย คำว่าประเพณีและวัฒนธรรม ประเพณีคือคุณงามความดีที่ตกทอดมา วัฒนะแปลว่าเพิ่มขึ้น ธรรมะคือสิ่งที่ดี ความดีที่ตกทอดมาแต่อดีต ก้านี้ทองครับ คุณทอง คุณฟังผมกันนะ เพราะคุณไม่รู้แหละคุณพูด ไม่รู้หรือ ไม่รู้หรือ ไม่รู้ตรงไหน ไม่รู้ตรงไหน คือไอ้การนุ่งผ้าถุงนั้นทอง ผมก็ยอมรับว่าดี ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าการนุ่งผ้าถุงนั้น ไหนมันประโยชน์พรือ ลอกได้ ลอกได้ น้ำขึ้นมาเต็มครับ ไม่ต้องพูดดังและเบาๆ ก็ได้ อายเขา แล้วมันลอกได้ไหม แล้วลอกไซ ทำไมถึงต้องลอก ข้ามห้วยข้ามคลองข้ามหนองข้ามบึงก็ลอก ผมอยากจะถามคุณเป็นประโยคสั้นๆ ว่าห้วยลอกวาฬกับพานคอนกรีตคุณเอาไว้ไหน ฮะ ห้วยลอกวาฬกับพานคอนกรีตนั่นเอาไว้ไหนนี่ เห็นไหม หนูก็ขยายตัดถนนใหม่จากเมืองมานี่แค่ปึ๊บเดียวก็ไม่ทำให้เป็นติดห้วยลอกวาฬอยู่ไหมเนี่ย ทุกสถานที่ก็พัฒนา ปัจจุบันนี้เด็กไปศึกษา สินค้าออกตลาดไปสะดวก ไม่ต้องไปติดห้วยลอกวาฬอยู่ไหมใหญ่ ฮะ ฮะ จริงไหมครับ คุณลองคิดแลทีว่าโลกก็พัฒนาถึงไหนแล้วยังมาลอกวาฬข้ามห้วยอยู่เลย ฮะ ฮะ คุณแลว่าในสมัยแต่แรกก่อนนี้ไปไถนาต้องเอาควายแจง แจงอยู่ และถึงคุณนี้ยังมาแจงอยู่เลย นาก็ต้องไถ ต้องปลูกข้าวได้ แต่เตรียมโยก็ใช้คูโบต้าแหละ ในสมัยก่อนไปรบก็ต้องขี่ม้าจับดาบปลึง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  เตรียมโยก็ยิงไอ้สกัดกันแล้วโด แต่ไซคุณไม่ขี่ม้าไปฟันลูกระเบิดล่ะครับคุณทอง มันแหลงอยู่แต่ก่อนแหละ โกรธเดี๋ยวเราแล้วพอไป ไซก็เอิ้นไม่พูดอะ กอน้อยครับ กอน้อย ผ้าถุงมันสามารถที่เอื้ออำนวยถึงความร่มเย็น หน้าหนาววันนี้เราให้ลูกให้เมียเข้านอน นอน มึงพูดให้ดีนะ สาธารณสุขจังหวัดได้ยินกันแล้วตายเลย ไซก็วางแผนครอบครัวกันแล้ว ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดี มีแค่สองก็พอ ครอบครัวอยู่สบายในการวางแผนครอบครัว แล้วมึงเอาเมียเข้าไปนอนถุงเดียวกันเข้าหลาว กันนี้พรือ แล้วพรือ เอาตะลูก เอาแล้ว ตั้งนายแก้วนายทอง ฉันฟังแล้วเข้าใจ คือนายแก้วนี่แกมุ่งถึงการพัฒนา นายทองแกมุ่งถึงในการรักษาประเพณี ทั้งสองอย่างนี้ลูก พ่อจะถามเธอสักคำ ว่าถ้าเรากินทุเรียน เรากินเปลือกหรือกินเนื้อ กินเนื้อครับ นายแก้วกินเนื้อครับ นายเดียบ ทุเรียนเธอกินประเภทไหน กินประเภทที่เขาซื้อให้ บ่ต้องซื้อเอง ดี ตกลงแปลเรียกเราบ่ ค่าของทุเรียนมันอยู่ที่เนื้อทุเรียนลูก นะมนุษย์เราจะนุ่งผ้าถุงนุ่งกางเกงก็ได้แต่ต้องสร้างคุณงามความดีนั่นแหละค่าของมนุษย์มันอยู่ตรงนั้น ผ้าถุงกับเรานุ่งก็บอกแล้วในสัปปุริสธรรมคนเรานี่เอาตามเวลาสถานที่และเหตุผล นะใครจะนุ่งไรก็ได้ลูกเออจะเบ้อกัน <laughs> ว่าแล้วชัยชนะเป็นของคุณไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นสงครามต้องยืดเยื้อต่อไป ในขณะที่นั่งสนทนา งอนั่งหรือนั่งปฏิ กราบนมัสการครับ เจริญพรลูกนั่งและนั่ง แล้วนมัสการน้องโยคีในขณะที่มา ท่านอาจารย์มองแม่นบุตรองราชา ตามเสนาผู้นำ เหล่านี้หนุ่ยนี้เธอจำเป็นอะไร นั่นคือราชบุตรของนครเชียงฟ้าลูกใช่ครับอาจารย์ที่เคารพ องค์ราชาแสงรู้ธรรมพระองค์มีรับสั่งให้ข้าพเจ้าได้น้อมนำ เจ้าชายมาเพื่อ ให้พักอยู่ในสำนักวัดทุ่งทรายทองของอาจารย์ครับผม โอ้เจ้าชายจะทรงผนวดพนันเนี่ยลูกไม่ได้หรอกครับผมคือตอนนี้พระองค์น่ะจะมีสติ วิปลาสนะโอ้แม่เจ้าชายนี่ลูกมีสติฟั่นเฟือนครับผมเป็นมานานแล้วไหมลูกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนี่ลูกนายทองนายแก้วแลตะลูกเจ้าชายผู้ที่มีปูซ่าอาภรณ์เป็นจำนวนพันจำนวนหมื่นแต่ตอนนี้พระองค์มีสติวิปลาสจะต้องขาดจากความ ผู้ที่รับผิดชอบขมดขา ต้องมาใส่ที่นี้ วิปลาสอะไรกัน คำว่าวิปลาสนั้นแปลว่าอะไร แต่อาจารย์ว่าวิปลาสนะ
นี่แหละไม่ศึกษานี่แหละคนไม่เรียน คำว่าวิปลาสนั้นไม่รู้
ไม่รู้เลยทำ
กูก็ไม่รู้เหมือนมึงเลย
คือสติท่านฟันเฟือนเอาละขอให้ท่านนำความกราบบังคมทูลกับองค์พระมหาบพิตรว่าทางสำนักไม่ขัดข้องแต่ต้องดูแลช่วยกันนะครับท่านอาจารย์ดังนั้นข้าพเจ้าขอถือโอกาสนมัสการลาเพื่อนำความไปกราบทูลหม่อมฉันขอถวายบังคมลาพระเจ้าขอให้พระองค์ได้หายวันหายคืนพระเจ้า นี่แหละลูกมนุษย์เรามันเอาแน่นอนไม่ได้ ถ้าท่านได้ถามท่าน อำมาตย์ไม่วัดเจ้าชายมีอาการคันไหมอยู่ นี่เธอรู้ไหมลูกอยู่ที่ไหนนี่ รู้ครับอาจารย์ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอทำความเคารพตามนมัสการโอ้ไม่วิกลจริตธรรมยังรู้จักไหว้พระไหว้สงฆ์เนี่ยแกคนเรามึงเห็นไหมมึงเห็นไหมไอ้เหลืองเราไม่บ้าเลยเขาว่าบ้าเนี่ย กูติงแล้วว่าอายุ25 ปี แม่ว่าบ้าเลยต้องบ้าแล้วบ้าอย่าแลตัวเอง ค่อยว่าแม่กู อาการบันเพื่อ วิหัวตาแปงแต่งตัวหนังหน้าโรงเรียน แล้วก็ว่ากูบ้า บ้าก้อยบ้าความรู้บ้าแม่ครูมึงแล่ที แล้วก็แล้วทำปลื้อได้ไอ้ครูย่อยตอบประจำเรตีอย่างชัวไป ดีแหน่งเงียบสักเดียวที นี่คือสำนักเลยลูกนี่คือสำนักวัดทุ่งทรายทองครับอาจารย์โอ้ ไม่วิกลจริตลูกคนเรานี้นี่แหละมันลำบากเจ้าใจบรรพลือละทีเสด็จ พระราชบิดาจึงได้ว่าวิกลจริตละลูก <laughs> ท่านอาจารย์ที่เคารพข้าพเจ้าขอนมัสการกราบเรียนถามท่านอาจารย์สักนิดหนึ่งเถอะ ท่ามเปลือลูกในโลกนี้คนดีคือใครครับท่านอาจารย์ โอ้คำถามนี้นั่นแหละว่าง่ายแต่ลึกซึ้งลูกคนดีคือใครครับผม แปลกไม่เคยรู้ในกลุ่มของเราในทองในแก้วในเดียกคนดีคือใครลูก นั่นแหละต่อก็เรียกว่ายอดอายิโนโมโตะ นายต้องอธิบายที่ลูกคนดีคือใคร คนดีคือคนที่ไม่บ้ากับ ถูกต้องที่สุดเลย คนบ้าก็คือคนที่ไม่ดีกับชาย ตอบปันนั้นมันไม่ใช่คนดีคือใครครับท่านอาจารย์ คนดีนะลูกถ้าเราพูดก็แง่ของพุทธศาสนาคนดีคือคนที่พูดทำหรือคิดต่างๆประการนี้ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนั่นคือคนดี ทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นก็ถือว่าคนดี <laughs> เสด็จพ่อของกระผมกับท่านอาจารย์ไอ้คนที่ทำความดีอย่างนี้ เสด็จพ่อทรงมองเห็นว่าเป็นคนชั่วแต่ไอ้คนที่สร้างความชั่วเสด็จพ่อมองเห็นว่าเป็นคนดีโลกนี้มันคืออะไรกันแน่ โอ้ ตาเช่นนั้นเจ้าชายคงน้อยพระทัยบางอย่างเอาเถอะลูกถ้าอย่างนั้นไม่ต้องวิตกกังวลความจริงมันยอมไม่นี่ความจริงพระองค์อยู่ที่นี่ สักวันหนึ่งสัจจังเวอมตะวาจาความจริงนี้จะถึงพระราชบิดา ใช่แน่ครับอาจารย์ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะมาอยู่กับเมียผมที่นี่ อยู่กับใครลูกโธ่นี่จำผัวไม่ได้หรือไงเนี่ยเอา ไม่ปัดพลื้อขึ้นมาแล้วอะลูก
แสดงว่ามันช่องท่านี้อยู่แล้วอาจารย์ ไม่รู้ว่า FM มือ AM แล้ววันนี้
นี่คือองค์โยคีนะลูกนะไม่ใช่ฉายาเฮ้ย ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครจำได้เมียจ๋าจำผัวได้ไหม ทำไมจะจำไม่ได้
ไอ้ทอง
เมียเอ๋ยเมียข้าวกลอเคลียเราเคยรักกัน อย่าลืมฉันนะเมียจ๋า เห็นหน้าเธอมีความสุขทุกเวลา โอ้ผัวจ๋าเมียแสนชื่นใจ เห็นหน้าแล้วผัวของเมีย ได้เสียรักมันทรวงใน ชีวิตนี้จะไม่ลืมผัวไป จะอยู่ที่ไหนอยู่เหนือดวงใจเมียคนเดียวฮักกันแล้วขวัญแก้วเนื้อน้อง มักกันแล้วขวัญแก้วเนื้อน้อง ขอรับรองฮักนี่แม่นหลายจังใดบากันให้แม่เอา พระองค์ทรงคิดว่าสำนักนี้คงจะเป็นที่พอจะให้ความอนุเคราะห์ได้ตกลงบารับเม็ด สู้อย่าตื้อความเจ็บป่วยของผู้อื่นเป็นความสุขของเรา นี่เจ้าใจรับสั่งถูกต้องอยู่เดียวใจนี่ ท่านอาจารย์ครับ ผมต้องขอโทษนะครับที่ทำให้ท่านอาจารย์ยุ่งยากลำบากในจิตใจครับนี่อาจารย์แล้วๆ
เรามา FM แล้วๆเลย
ไอ้ไหนเรียกเหรอแล้วไหนต้องมันปั่นปลื้อขึ้นมา
มันปั่นปลื้อมาได้ตองมึง
บอกเลยว่าเชื่อบาเดิมกูยัง ใช่ละเจ้าชายตำพระทัยไอ้นักแน่นสิลูก